ให้ระวังเรื่องผ้านะครับบาง ตัวนี้ผ้าแค่มีผ้าอยู่สองเมตรเพราะฉะนั้นเราตัดเราคำนวณผ้าให้ดีนะครับ ถ้าไม่พอนี้เราต้องแย่ง กับลูกค้านะครับถ้ากรณีผ้าลูกค้า ถ้าเราตัดไปแล้วเราอาจจะได้รับผิดชอบ เห็นไหมครับเนี่ยผ้าก็จะน้อย น้อยหน่อยนึงเพราะเขาตัวใหญ่ โอเค พอตัดแขนเนี่ยให้เราตั้งฉาก เราขีดแกนนี้ก่อนนะครับ แกนนี้ขีดให้ริมผ้าไปเลย ขีดริมผ้าเลยขีดริมริมเลยฮะ ขีดริมริมเลยนะครับขีดเลย แล้วผมจะขีดเส้นเย็บ ด้วยครึ่งนิ้ว โอเค เสื้อตัวนี้จำได้ไหมครับว่า เราตัดต้นแขนที่แปดนิ้วครึ่งหรือรอบวงแขนที่วัดเมื่อกี้ได้ยี่สิบสาม ถ้าเราอยากรู้ว่าอันนี้กรณีสำหรับ ตัดให้เพื่อช่างแขนเขาจะได้เจียนแขนได้ง่าย เอายี่สิบสามน่ะ ใช้เจ็ดหารเลย เจ็ดหารมันก็จะได้อยู่ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่ง ถ้ากรณีเราจะเจียนแขน แต่ถ้าใช้หลักเนี้ยไม่ต้องไปหารอะไรก็ได้ถ้าเรามั่นใจว่ารอบวงแขนเราไม่พลาดแล้วเนี่ยต้นแขนเราจะตัดเท่าไหร่เราหักออกหนึ่งนิ้วเช่น อย่างเสื้อตัวเนี้ยต้นแขนครึ่งหนึ่งของต้นแขนกรณีที่พูดผมจะพูดครึ่งหนึ่งเสมอนะครับเราจะไม่พูดไปที่เลขสิบเจ็ดเยอะเพราะว่าหลักตัดจริงๆช่างเวลาตัดเราจะพูดกันที่ครึ่งหนึ่งเพราะมันจะมีสองชิ้น ต้นแขนตัวนี้ผมจะตัดที่แปดนิ้วครึ่ง เราก็จะหักหนึ่งนิ้วเลยเป็นลึกแขนได้เลยออโต้ได้เลยนะครับ ใช้เป็นมาตรฐานออโต้ได้เลยยังไงช่างแขนจะเจียนแขนได้พอดีไม่ลึกแน่นอนเช่น แปดนิ้วครึ่งเนี่ย เวลาวัดเนี่ยวัดจากเส้นเส้นแกนข้างบนนี้นะครับไม่ใช่เส้นเย็บนะวัดจากเส้นข้างบนเพราะเผื่อเย็บออโต้ในตัวแล้ว แปดนิ้วครึ่ง หักออกหนึ่งนิ้วเหลือเจ็ดนิ้วครึ่งเห็นไหมครับ เจ็ดนิ้วครึ่งนี้คือตำแหน่งที่จะเป็น ลึกเจียนแขนภาษาช่างจะเรียกว่าลึกเจียนแขนทีนี้ข้อศอก หลายคนจะงงว่าแล้วจะออกข้อศอกยังไง ไม่งงครับไม่ต้องงงก็ได้ไม่ไม่ต้องงงนะครับให้เอาเนี่ยเลย ให้คุณเอาวงแขนเนี่ยรักแร้ตรงเนี้ยมาทาบให้มันตรง เนี่ย เสร็จแล้วเราขีดก๊อปปี้ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเอวนี่ออกไปเป็นตำแหน่งข้อศอกได้เลย ถ้าใครงงหรือสงสัยนะครับผมให้คุณไปเช็คแบบนี้ ให้คุณไปยืนหรือให้คุณเช็คหุ่นหรือ body ของคุณเองหรือใกล้เคียงครับว่าไอ้ปลายข้อศอกตรงนี้มันจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเอวของของเราจริงไหม เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะอยู่ตรงกับตำแหน่งเอวพอดี เพราะฉะนั้นเราก็เอาเอวตัวนั้นมาก๊อปออกได้เลยเป็นตำแหน่งข้อศอก ส่วนความยาวเราก็วัด วัดจาก วัดจากเส้นบนเลย สำหรับอันนี้นะครับวัดจากเส้นบนเลยเดี๋ยวเราไปเผื่อข้างล่างเฉียงมันจะ auto ความยาวให้เราทันที อันนี้ยาวยี่สิบสามผมจะวัดจากตรงนี้เลยยี่สิบสาม เห็นไหมครับ mark ไว้ก่อนยี่สิบสาม เสร็จแล้วให้เราขีดเนี่ย ขีดอย่าไปข่มเยอะตรงนี้เราเราเราขีดเป็นเส้นลางๆไว้ อ่าเปลี่ยนชอล์กกลับมาเหมือนเดิมเสร็จแล้วเนี่ยริมผ้าอย่างเนี้ยถ้าเราฝั่งริมผ้าอย่างเงี้ยเราขีดเลยหนึ่งไม้บรรทัด ฝั่งนี้จะเป็นข้างหลังแขนนะนี่จะเป็นหน้าแขนนะครับ หนึ่งไม้บรรทัดไว้อย่างนี้ปุ๊บต้นแขนที่เราตัดที่แปดนิ้ว ครึ่ง แปดนิ้วครึ่งบวกเพิ่มอีกหนึ่งสี่เดี๋ยวจะบอกว่าบวกทำไม บวกหนึ่งสี่ แปดนิ้วครึ่งบวกอีกหนึ่งสี่เป็นแปดนิ้วสาม แปดนิ้วสามแล้วนะครับ แล้วก็บวก ตะเข็บท้องแขนตรงเนี้ยหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วก็พอนะครับแค่หนึ่งนิ้ว เสร็จแล้วเราก็จำว่ามันเท่าไหร่เราก็โยกมานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยขีด แล้วเรา เราจะขีดหรือเราจะ mark ก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขีดนะขีดขีด mark ตำแหน่งสามจุดไว้ พอได้อย่างนี้กรณีลูกค้าคนนี้แขนค่อนข้างตรงจำไว้นะครับว่า ถ้าเราตัดแขนเนี่ย ลูกค้าแขนเขายืนไปยังไงเราก็ตัดไปอย่างนั้นออกมาข้างหลังแล้วก็ตัดข้างหลังออกไปข้างหน้าแล้วก็ตัดไปข้างหน้าแขนตรงเราก็ตัดตรง ถ้าเราตัดแขนให้ตรงกับ body ลูกค้าเวลาช่างแขนเขาไปขึ้นแขน ช่างแขนเขาขึ้นมันจะล็อกมาตรฐานตำแหน่งที่อยู่ด้านหน้าอยู่แล้ว แต่ทรงแขนมันจะสะบัดไปตามที่เราวาดให้ช่างเขาตั้งแต่ทีแรก อย่าไปโทษช่างแขนนะครับถ้ากรณีแขนบิดแขนเบี้ยวมันไม่ได้เกิดจากช่างแขนขึ้นแขนไม่ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากช่างตัดนะครับโอกาสที่ ช่างแขนจะขึ้นเสียมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองเพราะนั้นส่วนใหญ่เกิดจากช่างตัดนะครับ เพราะส่วนใหญ่มักจะโทษช่างแขนกันนะครับ อ่ะคนเนี้ยลูกค้าเขาค่อนข้างแขนตรงเพราะนั้นแขนตรงผมจะตัดยังไงผมวัดจากจุดนี้เข้ามาเลย สีแดงแล้วนะครับ หนึ่งนิ้ว แล้วก็ใส่จุดเนี้ยจุดที่เราเผื่ออย่างนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับพอหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ย ทีนี้ไอ้ปลายแขนเนี่ยเรามองว่าปลายแขนเขาสะบัดไปข้างหน้าไหม การตัดงานให้มองสอง step นะครับ step ข้างบนคือจาก จากต้นแขนมาหาข้อศอก จากต้นแขนมาหาข้อศอกคือช่วงนี้เพราะคนมันจะยืนออกข้างนี้หรือข้างนี้จะแตกต่างกัน ส่วนข้างข้างข้างล่างนี่คือปลายแขนที่เขาจะเหยียดตรงหรือเขาจะสะบัดออก ให้มองสอง step นะครับ อย่างคนเนี้ยเขาจะ แขนจะตรงแต่ปลายแขนจะออกหน่อยนึงผมก็จะเว้นมาแค่ตำแหน่งนี้สักเกือบครึ่งนิ้วให้มันสะบัดมาหน่อยนึงนะครับ แต่ถ้าใครจะตัดเอามาตรฐานไว้ก่อนก็คุณก็วัดเข้ามาจากนี้สามสี่แล้วก็วาดเข้าจุดนี้ได้เลย วาดเข้าจุดนี้ได้เลยนะครับ ย้ำนะครับสำหรับผู้ชาย พอได้เสร็จแล้วตรงนี้เราวัดเข้ามาหนึ่งนิ้วใช่ไหมเราก็วัดหนึ่งนิ้วตามนะครับ หนึ่งนิ้วตาม ถามว่าวัดแล้วขีดไหมอ่ะผมจะให้ขีดนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะชอบขีดไว้ถามว่าทำไมขีดตรงเนี้ยเพราะมันจะเป็นเส้นพับแขนแล้ว พอพับแขนเนี่ยเราจะเห็นโครงสร้างแขนที่ที่ ที่เป็นจริงมากขึ้น เห็นไหม วาดเข้ามาอย่างนี้นะครับพอเสร็จแล้วเราวัดจากตรงนี้เข้าหนึ่งนิ้วแล้วเนี่ยตรงนี้ ปลายแขนเราจะกว้างเท่าไหร่ให้เราวัดจากจุดนี้นะครับ ตัวเนี้ยปลายแขนผมจะเอาห้านิ้วครึ่ง อ่าเนี่ยพอได้ห้านิ้วครึ่งอย่างนี้เรามา เสร็จแล้วให้เราวัดลงจากเส้นเนี้ยสามสี่เสมอนะครับ สามสี่เสมอวัดลงมา พอวัดลงมาแล้วเราขีด ให้เราให้เราขีดใส่ตรงนี้เลย จุดประสงค์คือเราต้องการให้ ด้านหลังแขนมันมีความเฉียงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ทีเนี้ย พอเราวัดลงมาอย่างเงี้ยความยาวมันจะยาวเราออโต้ทันทีที่ผม ที่แขนตัวเนี้ยเราต้องตัดความยาวแขนที่ยี่สิบสามนิ้ว มันก็จะยาวยี่สิบสามนิ้วพอดีเห็นไหมครับเนี่ย ยี่สิบสามนิ้วพอดีเลยเพราะนั้นกรณีความยาวแขนเราตัดแล้วให้เราเช็ควัด ให้เราเผื่อหดไว้อย่างน้อยหนึ่งสี่เสมอนะครับ พอได้อย่างนี้ เห็นไหมครับเนี่ยพอพอว่าอย่างนี้ปุ๊บ เราเผื่อผ้าพับไว้สองนิ้ว เผื่อแก้สั้นเผื่อแก้ยาวที่สองนิ้วนะครับ เสร็จแล้วการวาดทรงแขนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นต้นแขนตรงนี้จะเป็นข้อศอกเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่า body ลูกค้าเนี่ย โค้งยังไงในหลังศอกเขาแล้วก็วาดมาให้มารับกันตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย อย่างนี้เลย เห็นไหม ควรจะวาดสักสองขยักนะ นะครับ พอได้อย่างนี้เราเราทิ้งไว้ก่อนเรามาเอาข้างบนให้เป็นรูปร่าง โดยการแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้ เห็นไหมครับเนี่ยเก้าเกือบเก้านิ้วสี่นิ้วครึ่งแล้วก็ตีตรงเลย พอตีตรงแล้วเนี่ย เราโยกสักครึ่งนิ้วมาด้านหลังมาฝั่งนี้ หลังแขนเนี่ยเห็นไหมฮะนี่จะเป็นตำแหน่งที่เราก็มาร์กไว้ เสร็จแล้วเราวัดจากเส้นแกนนี้ลงมา นิ้วสามสี่ถึงสองนิ้วไม่ควรเกินนี้นะครับ และเวลาเราเจียนแขนเราก็ไม่ควรให้มันลึกมากอันนี้เขาเราจะเรียกว่าลึกหัวแขน อ่าพอได้อย่างนี้ กรณีที่ ถ้าลูกค้า เราควรจะเก็บหัวแขนตรงนี้หน่อย ให้ไม้มันจะวิ่งเข้าไปไม่เกินหนึ่งสี่นะครับเก็บเข้าไปหน่อยนึง เนี่ยจะวิ่งออโต้เข้าไปให้ ตรงนี้เพื่อเราให้หลังแขนน่ะเวลาขึ้นแขนแล้วให้มันม้วนนะครับ เสร็จแล้วไอ้จุดเนี้ย ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเผื่อเนื้อผ้าไว้ยังไงจำไว้นะครับว่า เวลาเราตัดหัวแขนอย่าตัดร้อยเปอร์เซ็นต์แบบพอดีเป๊ะ เราต้องตัดให้ช่างแขนเขาเผื่อขยับตัวได้ด้วยบางครั้งมันต้องไปลองตัวมาหรือ อ่ามันไม่ควรตัดพอดีเลยเพราะฉะนั้นเราควรจะตัดตัด เราควรจะตัดทิ้งไว้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอได้อย่างนี้ให้เราวาดจุดนี้มาอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม สำหรับมือใหม่นะครับส่วนตรงเนี้ยตรงเนี้ยจากสีแดงเนี่ยให้เราเข้ามาสัก อ่าหนึ่งสี่หรือสามส่วนแปดขีดตรงนี้ใส่ตรงนี้นะดูดูตามมือผมนะ ดูตามมือผมนะ เห็นไหม เราก็ขีดใส่ใส่จุดนี้ไว้เสร็จแล้วเราก็ทาบหนึ่งไม้บรรทัดออกข้างนอก ไอเนี้ยคือเราจะได้รู้ว่าเนื้อแขนเราเผื่อไว้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราใช้หัวนกแก้ว วางเลย วางเลยครับวางอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม อ่า เนี่ยแล้วก็รับให้ปล่อยให้มันรับออโต้เข้าวิ่งหากันจากจุดเนี้ย ให้มันวิ่งออโต้ของมันเลยอ่า พอได้อย่างนี้โอเคแล้วตรงนี้ให้เราขีดอย่างนี้ ขีดออกไปให้มันชัดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วหลักการวาดตรงนี้เราต้องวาดให้มันอยู่ในเส้นบนอย่าวาด อย่าวาดลงมาใส่อย่างนี้เด็ดขาดไม่งั้น เราจะเจอปัญหา ลึกเจียนแขนมันจะลึกมากสำหรับช่างแขนนะครับให้เราวาดข้างบนนี้ อย่างนี้ เพราะอะไรเพราะตำแหน่งที่มันควรจะมาลึกพอดีมันต้องเป็นท้องแขนหรือแขนเล็กมันจะโค้งรับมาส่วนนี้ไม่ใช่ลึกตั้งแต่แขนบนนะครับ อ่าพอได้อย่างนี้ก็ ชอล์กหลายเส้นนะครับผมจะอธิบายไปแต่ละจุดพยายามใช้ชอล์ก คนละสีกัน ทีเนี้ยเผื่อเย็บ เผื่อเอ่อเผื่อตัดครึ่งนิ้วนะครับ เผื่อตัดครึ่งนิ้ว ถ้าใครเล็งแม่นก็เล็งตัดออกไปได้เลย แต่มือใหม่แนะนำให้ขีดนะครับ เพราะผมเองก็ขีดเก่าแล้วก็ยังขีด ไม่งั้นเราจะอาจจะหลงหรือตัดพลาด เสร็จแล้วปลายแขนเนี่ยเราจะเปิดหยัก หรือจะเปิดหลอกหลอกหรือจะเปิดจริงเราก็เผื่อผ้าตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ วาดเอาเลย ส่วนตัวเนี้ยผมจะเปิดหลอกสามเหลี่ยม นี่คือเปิดหลอกสามเหลี่ยม ผมจะผ่าขึ้นไว้แค่สามนิ้วถึงสามนิ้วครึ่งนะครับ เผื่อผ้ายื่นออกมานิ้วสามสี่ถึงสองนิ้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ผมจะเผื่อไปที่สองนิ้วก็วาดอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็เผื่อเย็บเผื่อแก้ สาม สามสี่นะครับ เผื่อเย็บเผื่อแก้สามถึงสี่เส้นไหนไม่เอาให้ทำเครื่องหมายไว้ ช่างเย็บเขาจะได้ไม่งงนะครับ เส้นมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ เวลาตัดลงผ้า แต่ถ้าตัดแบบไม่อธิบายโอเค เส้นมันก็จะน้อยลงหน่อย ก็ไม่ต้องอธิบาย มากเราก็ขีดเฉพาะเส้นเส้นที่จำเป็น เห็นไหมครับทำไมผมต้องขีดตรงนี้เพื่อเพื่อให้เราจะได้เห็นไหมครับว่าเนี่ย ตรงนี้คือแขนจริง แขนจริงเสร็จแล้ว ไอ้ตัวนี้จะพับเข้าไป ท้องแขนอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นแขนจริง เพราะฉะนั้นเราจะได้เช็คทรงแขนของเราว่ามันโค้งไปตามแขนลูกค้าไหม แล้วความเรียวความ คอดของมัน พอใจหรือยัง ถ้าเราไม่พอใจเราก็ปรับแต่งได้ก่อนตัดผ้าออกไป ถ้าอย่างนี้เราโอเคแล้วก็ตัดเลย อย่าลืมเข็มหมุดกลัดนะครับ สองถึงสามจุดเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ผ้ามันขยับ เพราะบางครั้งต่อให้เราเอาเหล็กทุบทับ เวลาเรา กระตุกผ้านิดหน่อยบนล่างมันขยับเคลื่อนกันได้นะครับ ถ้ากลัดไว้อย่างนี้ขยับไม่มีไม่มีเคลื่อนตัว ตัดเลย ตัดให้พอดีอย่าตัดเลยนะครับ ตัดพอดี เมื่อกี้บอกตัดเลย ชงเองกินเองก็อยู่คนเดียว นะครับ เราก็จะเช็คง่าย เวลาขึ้นแขนก็จะอยู่เงี้ย แขนลูกค้าตำแหน่งนี้จะถูกล็อก อย่างเงี้ยทรงแขนลูกค้าก็จะมาอย่างเงี้ย คือแขนยืนตรงยังไงเราก็วาด วาดไปสอง step จากข้อศอก หนึ่ง step ข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ขึ้นอยู่กับหุ่นลูกค้าหรือ body ลูกค้าเลยนะครับ ทีนี้ตัดท้องแขน